คราวนี้คู่แข่งขันนะครับดาราที่จะมาแข่งขันกับคุณกรณ์กับคุณนุชากรราชโรจน์ในวันนี้นะครับเป็นบุคคลซึ่ง ไม่ค่อยได้ออกทีวี
เป็นดาราวัยรุ่นครับ
นะครับ ดาราวัยรุ่นนะครับปกติเราจะมีพระเอกนางเอกนะครับออกรายการนะครับแต่คราวนี้นะครับ
ครับ ครับ
บุคคลที่จะทำให้ภาพยนตร์อยู่ได้เนี่ยก็คือตัวผู้ร้ายเหมือนกันนะครับผู้ร้ายที่น่ารักนะครับคุณเกชาเปลี่ยนวิถีครับ ได้รับเสียงปรบมือต้อนรับมากมายเลยนะครับ
ที่ที่ผมเรียนบอกว่าวัยรุ่นคือรุ่นแรกนะครับ
ที่ว่ารุ่นแรกเพราะว่าคุณเกชานั้นได้แสดงภาพยนตร์มานานแล้วกี่ปีแล้วครับ
ประมาณสามสิบ
สามสิบปีแล้วนะครับยังอยู่ยงคงกระพันจนกระทั่งปัจจุบันนี้เลย นะครับเพราะว่าแฟนๆต้อนรับมาก ปกติจะได้รับบทดาวร้ายอยู่เรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าตัวจริงเป็นคนที่นิสัยดีมาก นิสัยดีไหมครับ
ก็
ดีครับเป็นเป็นที่นับถือของวงการภาพยนตร์ครับ
ทีนี้คู่
จากที่ดีมากเพราะผมยืมตังค์ได้
คู่ของคุณเกชาเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
ผู้ชายนะครับผู้ชายสนิทกันมากไหมครับ
สนิทกันมากครับ
เอ่อเช่นยังไงบ้างครับสนิทการสนิทกันนี้
เออสนิทคือหมายความรักใคร่มีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกัน
อ๋อรู้ใจกันมากด้วยวันนี้ก็เลยมาออกรายการนะครับทีนี้ผมจะถามคำถามเหมือนกันเหมือนกับคนทางบ้านนะครับ
ครับ ครับ
คิดว่าคู่คู่หูของคุณเกชานะครับ
ครับ
ถ้าหากว่านึกถึงชื่อคำว่าสมเนี่ยสี่ชื่อเขาจะนึกถึงสมอะไรบ้างครับ
สมประสงค์ครับ
สมประสงค์นะครับอันแรก
สองหนึ่ง
ต่อไปเลยครับ
สมใจ
สมใจนะครับแหมหวานมากครับต่อไปครับ
สมใจ
สมคิด
สมคิดอีกนะครับแหมสมไปหมดต่อไปครับ
สมปอง
สมปองด้วยเอาละครับ คู่ของคุณเกชาที่มาในวันนี้นะครับ
ครับ
ส่วนมากเราก็จะได้เขาเนี่ยจะได้รับบทเป็นดาวร้ายเขาเรียกว่าดาวร้ายผู้น่ารักอยู่เรื่อยๆนะครับมีหนวดกระจุงกระจิ๋มน่ารักนะครับพบกับคุณฤทธิ์ลือชาครับ
ครับ
คุณฤทธิ์ลือชานะครับได้รับเสียงปรบมือไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับระยะนี้นะผมไปโดนตัวบ่อยๆรู้สึกว่ารัศมีชักจะออก เพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นผู้สร้างไม่ใช่เหรอครับ
อืม ก็
สร้างภาพยนตร์เรื่องอะไรอยู่ครับ
เรื่องผ่าโลกัน
พาโลการเพิ่งฉายเมื่อวานนี้เนี่ยครับ
โอ้โหแน่นผมผ่านโอ้โหแน่นจริงๆ
ถามเมื่อวานแล้วก็
ครับ สร้างหนังเป็นเรื่องแรกหรือเปล่าครับ
เอ่อเป็นเรื่องแรกฮะ
เรื่องแรก
ครับ
หนังบู
หนังบูแล้วก็มี อ่า
อะไรฮะ
ความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่สนุกสนานเห็นว่ามีฉากผ่าวัวผ่าท้องมีเฮโรอีนอะไรๆด้วยนะครับ
ความยิ่งใหญ่
ครับแปลก
มิน่าถึงได้สนิทสนมกับคุณเกชามาก
ผมชอบสระในฉากในน้ำนะครับโอ้อยากจะบอกไปดูเองด้วยกัน
<laughs> นะครับสนิทกับคุณเกชามากไหมครับ
พอสมควร
พอสมควรเลยรู้ใจกันมาก
รู้
ครับทีนี้ผมถามคุณเกชาไว้แล้วว่าคุณฤทธิ์เนี่ยถ้านึกถึงชื่อบุคคลที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าสมเนี่ยสี่ชื่อจะนึกถึงอะไรบ้างคุณเกชาตอบมาแล้วต้องตอบให้ตรงกัน สี่ชื่อครับมีอะไรบ้างครับ สมอะไร สี่ชื่อ
สมบัติ
สมบัติมีไหมครับไม่มีนะครับไม่เป็นไรครับยังมีอีกสามชื่อสมอะไรครับ
สมอะไรครับ
สม สมตัว
สมตัว ก็ไม่มีอีกนะครับไม่มี ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ยังมีอีกสองชื่อครับสมอะไรครับ คุณฤทธิ์ ลือชาเล่นภาพยนตร์มากี่ปีแล้วครับ
ห้าปี
ห้าปีแล้วนะครับ สนิทกันมากเลยนะฮะ สมอะไรครับอีกสองชื่อ สมอะไรครับ ต้องตอบแล้วครับต้องตอบแล้ว ตอบไปเลยครับไม่เป็นไร
สมเสื้อ
สมเสื้อ ชื่อบุคคลนะครับชื่อบุคคล ชื่อบุคคล
อ๋อชื่อบุคคล
ชื่อบุคคลนะครับ
ชื่อบุคคลเหรอ
ชื่อบุคคล สมอะไรเนี่ยสมอะไรที่เขาตั้งชื่อกันเนี่ยโดยทั่วไปจะมีสมอะไรบ้าง
สมบูรณ์
สมบูรณ์ก็ไม่มีอีกนะครับ ก็เป็นว่าสี่สี่ข้อมาแล้วก็ไม่ได้คะแนนเลย สงสัยจะเป็นแผนอะไรหรือเปล่า
ครับ
นะครับแต่อาจจะมีอะไรเคล็ดลับต่อไปก็ได้
ที่ที่บอกไว้แล้วมี
อ๋อที่ตอบมาแล้วครับมี
มีอะไร
สมใจนะครับ
สมใจ
สมคิด
สมคิด
สมปองแล้วก็สมประสงค์
สมประสงค์
ไม่ตรงเลยนะครับไม่เป็นไรครับขอเชิญเข้าที่นะครับไม่เป็นไรครับ คู่ของคุณฤทธิ์กับคุณเกชาอาจจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรกลเม็ดใน รอบต่อไปก็ได้นะครับและสักครู่หนึ่งนะครับมาชมทั้งคู่แข่งขันเกมในรอบต่อไปนะครับคู่หูล้มคู่หูสักครู่เดียวครับ